มันจะล็อกเข้าไปในหูอย่างเงี้ยเลยเปลี่ยนใส่ได้เลยง่ายๆเลยนะครับเหมือนลวดอะ ดัดได้เลยนะครับผมอันนี้เป็นเสียงแบบปกติคือเราไม่ได้ยกไมค์ขึ้นมาหรืออะไรอย่างนี้นะครับเหมาะกับการเล่นเกมแต่ว่าผมว่าน่าจะเหมาะกับการ ฟังเพลงดูหนังอะไรเงี้ยน่าจะเหมาะกว่านะอันนี้โหเสียงดีมากนะครับเอาไปฟังเพลงไป workout อะไรเงี้ยโอเคเลยนะครับ กลับมาอีกแล้วนะครับกับ EGAzone นะครับวันนี้ผมมารีวิวเช่นเคยนะครับผมแต่ว่ารอบนี้จะเป็นคิวของ earphone กันบ้างนะครับก็คือ in ear นะครับผมห่างหายกันไปนานมากกับหูฟัง in ear ของเรานะครับอันนี้เราออกมาเป็นรุ่นที่สามแล้วนะสำหรับ EGA Type E3 นะครับผมไม่ใช่ อี ที ที่มันเป็นมนุษย์ต่างดาวจิ้มมือไม่ใช่อันนั้น อี ที ตัวนี้เนี่ยมันจะเฟี้ยวฟ้าวยังไงบ้างมันมีคุณสมบัติอะไรเท่เจ๋งๆบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันนะก่อนอื่นเลยเรามาดูที่กล่องก่อน กล่องนี่หน้าตาแบบนี้เลยนะครับเป็นสีดำแบบว่ามีลวดลายนี่ด้วยนะหูฟังเนี่ยมันมีแบบว่าเป็นลายๆตรงนี้ด้วย ของจริงสวยของจริงสวยมากนะครับก็สำหรับรุ่นนี้จะมีแค่สีเดียวเท่านั้นนะครับก็คือสีนี้แหละด้านหลังก็จะมีนี่ฮะเห็นสุดหล่อคนนี้นะครับยืนถือสเก็ตบอร์ดอยู่นี่นะครับผม ไม่เกี่ยวอะไรนะครับอยากพูดเฉยๆนี่ฮะจะมีรูปหูฟังนะครับผมแล้วก็มีฟังก์ชันต่างๆนะครับตรงนี้ บอกหมดเลยนะครับผมก็จะมีเกมคอนโซลก็สามารถใช้งานได้เกม Nintendo Switch PlayStation โฟร์ PlayStation ไฟว์ อะไรอย่างเงี้ยสามารถใช้งานได้นะครับแล็ปท็อปก็ได้ mobile ก็ได้คอมพิวเตอร์ก็ได้ผมได้หมดเลยแล้วก็ตรงนี้เป็นสเปคของหูฟังนะครับผมสเปคหูฟังนี่ก็มีเป็นอ่า driver ของหูฟังตัวนี้ก็จะอยู่ที่แปดมิลนะครับผมแปดมิลนะแล้วก็พวกค่า impedance ก็อยู่ที่ สามสิบสอง โอห์มนะ maximum power ตัวนี้ก็ใช้ไฟแบบว่าชิลๆนะไม่ได้ใช้เยอะ frequency range ตัวนี้จะอยู่ที่ ยี่สิบ เฮิร์ตซ์ถึง ยี่สิบ กิโลเฮิร์ตซ์นะครับผมนี่ฮะ มันจะบอกหมดเลยนะ frequency range ของไมค์ห้าสิบ เฮิร์ตซ์ถึง สิบ กิโลเฮิร์ตซ์นะครับผม ก็ประมาณนี้สำหรับสเปคถ้าเกิดอยากอ่านเพิ่มแบบจริงๆอะไรที่ผมพูดหลุดไปนะครับก็ลองไปดูที่เว็บไซต์ของเราเว็บ egazone ได้เลยนะครับไปดูแบบละเอียดละเอียดเลยนะผมอันนี้ผมอาจจะพูดเร็วไปหน่อยนะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะช้าเนาะหลายๆคนก็อยากจะดูของแล้วผมก็อยากดูเหมือนกัน ผมแอบแกะมาแล้วแหละรอบนึงแกะมาใช้งานนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะเอามาให้ดูแบบสดๆรีวิวกันสดๆเลย นี่ฮะเปิดมาเลยสวยงามมากนี่ทำทำ นี่ฮะ ออกมาเป็นอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็หยิบหูฟังออกมาอย่างนี้ได้เลยนะครับนี่ฮะอันนี้พิเศษมากนะครับหูฟังก็จะมีตัวไมค์แถมให้ด้วยเป็นไมค์แบบ ไมค์ก้านยาวนะครับแล้วก็ดัดได้เหมือนลวดอะ ดัดได้เลยนะครับผมแจ็คตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นแบบว่าเป็น gold plate ด้วยออกมาทีละส่วนเนาะหูฟังออกมาก่อนนะครับแล้วก็มี control ด้วย controller สำหรับหูฟังนะครับนี่อุ้ยโอ้โหอุปกรณ์เพียบเลยโอเคนี่ฮะรูปร่างหน้าตาหูฟังเรียกว่าโฉบเฉี่ยวดูเผินๆก็คล้ายๆกับหูฟัง หูฟังกีฬาพวกนักกีฬาใส่วิ่งไปออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็จะมีไอ้นี่ล็อกไว้ด้วยนะก้านที่เอาไว้เสียบมันจะแบบว่าล็อกตรงหูให้เราอ่ะมันจะอยู่ที่ตรงหูเนี่ย เอาสมมติผมผมใส่ให้ดูแล้วกันเนาะนี่ฮะอันนี้จะอยู่ด้านขวานะครับ มันจะล็อกเข้าไปในหูอย่างเงี้ยเลย แล้วมันหลุดยากมากนะครับก้านมันจะแบบล็อกเข้าไปในหูอย่างนี้เลยนะครับคือจะกดแรงกดเบาอะไรอย่างเงี้ยก็อยู่ที่เพื่อนๆนะบางคนชอบแน่นน้อยบางคนชอบแบบแน่นมากๆเนี่ยกดเข้าไปเลยแล้วแต่นะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ หูฟังนะตัวเมนนะครับ นี่ฮะ ลวดลายก็จะเป็นแบบว่าเหมือน Transformer อ่ะแบบเป็นข้อมูลแบบ The Matrix ผมบอกไม่ถูก เนี่ยมันจะเป็นลายแบบคุกคักคุกคักเนี่ย เนี่ยเนี่ยมันจะคุกคักคุกขะหน่อยนะครับและตรงด้านซ้ายของหูฟังเนี่ยหูฟังฝั่งซ้ายเนี่ยมันจะมีเห็นไหมฮะมันจะมีรูอยู่ รูแจ็ค นะครับซึ่งเราสามารถมา รวมร่างกันได้นะครับนี่ฮะนี่เสียบไปโชะ มันจะมีบ้างอยู่มันจะมีบ้างอยู่เราก็เสียบให้มันตรงๆเนี่ยมันจะมีบ้างอยู่ตรงนี้เห็นไหมฮะ เนี่ย ก็กดเข้าไปโปะเห็นไหมมันจะมีเสียง นี่เรียบร้อยนะครับมันก็จะเป็น หูฟังพร้อมไมค์เลยนะครับใช้งานได้มันตัดเสียงรบกวนได้ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะนี่ฮะเราสามารถดัดไมค์เข้าปากนี้ได้โอ้โหเกมเมอร์จะจัดนะครับนี่ แล้วเราก็นี่ฮะ เอาแจ็ค สามจุดห้า อันเนี้ยไปเสียบเข้ากับ อุปกรณ์เครื่องเล่นต่างๆนะอ่ะยกตัวอย่างยกตัวอย่างผม จะใช้งานกับ PlayStation สี่เนี่ยเรามีจอย PlayStation มา นี่เราก็เสียบที่ก้นมันเนี่ยมีอยู่มีรูอยู่เสียบเข้าไปเลย ปึ๊บ เนี่ย ใช้ไมค์ได้ด้วยเออเนี่ยเราเล่นเกมกับเพื่อนนะเราต้องมีการสื่อสารใช่ไหมอ่าเราก็ใช้ไมค์จากตรงนี้ได้นะครับเล่นไปเอ้ยยิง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 เดินไปทางนั้นเลยนี่ โอ้ถือว่าโอเคขอแค่มีรูแจ็ค สามจุดห้า แค่นั้นก็ใช้งานได้แบบง่ายๆเลยแล้วก็ตัวไมค์เนี่ยจริงๆมันมีที่สายอยู่แล้วนะถ้าเกิดเราไม่อยากใช้ไมค์เนี่ยแต่ถ้าอยากได้เสียงชัดๆเราก็ต้องใช้ไมค์นี้นะเพราะว่าไมค์เสริมเนี่ยมันมันจะช่วยเพิ่มคุณภาพเสียงของตัวเองได้เยอะเลยนะครับมันก็จะมีไมค์ อยู่นี้อยู่แล้วที่สาย ตรง controller ตรงเนี้ย มันจะมีไมค์อยู่นะครับเป็น small talk เวลาเราเอาไปใช้งานกับมือถือออกไปข้างนอกหรืออะไรเงี้ยเราคงไม่สะดวกที่จะมาใช้ไมค์เนี้ยแล้วก็จะมีปุ่มนี่นะฮะ ปุ่มสามัญประจำหูฟัง in ear นะครับผมเป็นปุ่มแบบ กดรับมือถือกดเปลี่ยนเพลงกดเล่นเพลงอะไรเงี้ยนะครับกดสองครั้งกดไปอีกเพลงนึงอะไรเงี้ยนะครับก็มีปุ่มเพิ่มลด volume นะครับเป็นแบบสไลด์นะครับผมอ่าปรับเพิ่มลด volume ตรงนี้ได้สายก็จะเป็นสายนี้นะฮะเป็นสายแบบเป็นสายยางเนาะ เป็นสายยางนะครับจะออกแนวแบบเด้งๆหน่อยซึ่งตรงนี้มันจะมีคุณสมบัติพิเศษอย่างหนึ่งก็คือสายเนี้ยเวลาเราเก็บพันกันอย่างเงี้ย มันจะไม่พันกันนะครับนี่ ออกมา เห็นไหม มันจะไม่พันกันนะเราเก็บยังไงมันก็จะไม่พันกันนะ เนี่ยอันนี้ก็เป็นในส่วนของตัวหูฟังเนาะแล้วก็ตัวไมค์นะครับต่อไปเป็นของแถมนี่เรามีของแถมไปด้วยนะครับผมอ่ะอย่างแรกเลยก็คือกระเป๋าหนังโอ้โหกระเป๋าหนังอะเท่มากหนัง เป็นหนังเนี่ยนะฮะ เป็นกระเป๋าหนังแล้วก็มีตัวรูดให้อย่างนี้นะครับอันนี้เราเอาไปใส่หูฟังได้แล้วก็ยังไม่หมดนะก็จะมีนี่อะไรเยอะแยะไปหมดเลย ชิ้นสุดท้ายนะครับสำหรับอุปกรณ์เสริม หูฟังนี่คุ้มมากซื้อแล้วได้อุปกรณ์เสริมแบบเยอะมากนะครับมาดูชิ้นแรกก่อน ชิ้นแรกก็คือ เป็นอะแดปเตอร์แจ็คนั่นเองนะครับเป็นอะแดปเตอร์แจ็คนะครับ หัวอีกฝั่งนึงเนี่ยจะเป็นตัวเมียเนาะเป็นแจ็คเป็น receiver ตัวเมีย นะครับนี่ฮะก็จะเป็นรู สามจุดห้า ตรงนี้เห็นไหมเอาไว้เสียบใช้งานกับตัวนี้ครับกับตัว หูฟังนี่นะฮะเอาหูฟังเนี่ยเสียบเข้าไป ปึ๊บ เพื่อที่จะแปลงเป็นสองหัวอย่างนี้ สองหัวนี้จะเอาไว้ไปใช้งานกับบางอุปกรณ์อย่างเช่นโน้ตบุ๊กบางรุ่นที่เขาแยกหัวแจ็คมาสองรูนะครับเป็นเสียงไมค์แล้วก็เป็นเสียง audio ต่างหากนะครับต้องใช้หัวเนี้ยในการแปลงเสียงเข้าไปนะครับนี่มันก็จะมีบอกตรงนี้เล็กๆนะครับเล็กๆตรงนี้เลยเนี่ยจะเป็นรูปหูฟัง แล้วก็มีตรงนี้เล็กๆตรงนี้เนี่ยเป็นรูปไมค์ นะครับก็เสียบแยกช่องกันนะมันจะมีช่องไมค์แล้วก็ช่องหูฟังนะครับตัวนี้ซื้อจบเลยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะ อันนี้โหน่าจะถูกใจใครหลายคนมากๆเลยนะเพราะว่ามันจะช่วยให้เรามีทางเลือกในการ สวมใส่หูฟังนี่ฮะมันก็จะเป็นอะไหล่หู in-ear สำหรับเปลี่ยนหูฟังเลยครับ เยอะมากครับมีหลายแบบมากครับมีตั้งแต่ขนาดเล็กไปจนถึงใหญ่สุดนะครับนี่ฮะ อันนี้คือใหญ่สุด เหมาะสำหรับคนที่มีใบหูที่ใหญ่เปลี่ยนใส่ได้เลยง่ายๆเลยนะครับขนาดกลางขนาดเล็กไม่อยากให้มันแน่นมากนะครับก็ใช้อันนี้นะครับแล้วก็มี จุกแบบนี้นะครับก็คือไม่มีก้านให้เลยสำหรับคนที่แบบชอบแบบ ใส่เข้าไปเลยไม่ต้องมานั่งจัดก้านอะไรให้มันวุ่นวายก็สามารถเปลี่ยนใช้ได้นะอะไรเยอะมากนะครับจุกก็แยกออกไปอีกนะ มีขนาดนี้แล้วก็มีขนาดใหญ่ นะครับนี่ฮะแล้วแต่คนชอบ บางคนรูหูใหญ่บางคนรูหูเล็กก็ต้องปรับเปลี่ยนไปใช้กันเองเนาะวิธีการเปลี่ยนแบบว่าง่ายมากง่ายมากนะครับผมนี่ที่หูฟังของเรานะครับ ก็ดึงออกมาเนี่ย ดึงปุ๊บมันจะออกมาเลย ง่ายๆเราจะได้หน้าตามาเป็นอย่างนี้นะครับนี่ฮะ แล้วเราก็ใส่เข้าไปเลยนะครับ ต้องหาหาข้างให้ถูกต้องด้วยนะอ่าก็สวมเข้าไป เนี่ยมันจะลงล็อกพอดีเลยอ้าวเนี่ยเสร็จละ อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ทั้งหมดที่อยู่ในกล่องของ EGA Type E3 นะครับ หลายคนก็คงอยากจะฟังเสียงไมค์แล้วนะว่าเสียงไมค์เนี่ยมันมีคุณภาพเสียงเป็นยังไงนะครับ ผมจะลองสองแบบนะ ก็คือลองแบบเสียงไมค์จากตัว Audio Control ตรงนี้นะครับหนึ่ง หนึ่งอันเนาะแล้วก็ลองจากตัวไมค์เสริมตรงนี้นะครับ ว่าเสียงมันเป็นยังไงเนาะเดี๋ยวเราไปลองฟังกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามา test เสียงของหูฟังกันนะครับผมก็จะเป็นเสียงของไมค์นะ อย่างแรกเลยก็คือผมจะ test เป็นตัวที่อยู่กับสายก่อนนะครับ in line ก่อนนะครับผมเป็นไมค์ที่อยู่ใน in line เนาะแล้วก็เสียบไมค์เสริมนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่า เสียงมันเป็นยังไง อันนี้ผมบันทึกหน้าจอนะครับผมบันทึกหน้าจอไว้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ก็จะเห็นได้ชัดเลยนะครับว่ามันมีคลื่นเสียงเนี่ยขึ้นให้เห็นนะครับอ่าอันนี้คือผม เสียบเข้าไปกับคอมพิวเตอร์เรียบร้อยแล้วนะครับผม อันนี้เป็นเสียงแบบปกติคือเราไม่ได้ยกไมค์ขึ้นมาหรืออะไรอย่างนี้นะครับอ่าเสียงที่ได้รับก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับ inline control นะครับผมฮัลโหล test หนึ่ง สอง สาม test ฮัลโหล test สังเกตได้ว่าตัวกราฟเนี่ยมันจะไม่ได้ขึ้น peak จนถึงสีแดงนะ มันจะยังอยู่สีเขียวอยู่นะครับผมอ่าเสียงก็จะประมาณนี้นะอ่าเสียงดังไปไหมเสียงเบาไปไหมก็ลองไปชั่งน้ำหนักฟังกันเองเนาะ ประมาณนี้นะครับสำหรับเสียง in line นะครับผมต่อไป เดี๋ยวผมจะมาเสียบตัวนี้นะครับผมเสียบตัวนี้นะครับเป็นไมค์แยกต่างหากของเรานะครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆลอง ดูนะว่าเสียงมันเป็นยังไงลองฟังเสียง เป็นยังไงอ่ะอันนี้ผมเสียบไปเรียบร้อยแล้วนะครับดูนะ โห ปักเลยนะครับ ขออภัยด้วยนะใครที่ใส่หูฟังอยู่นะ โอเคนี่ครับฮัลโหลฮัลโหลอันนี้ผมเอาใกล้ปากนิดนึงเนาะ ฮัลโหลฮัลโหล test test ฮัลโหล test ฮัลโหล ฮัลโหล อ่าฮัลโหล test หนึ่งสองสามเห็นไหมครับว่าตัวกราฟเองเนี่ยมันจะขยับขึ้นมาจากสีเขียวนะครับ ขึ้นมาประมาณสีเหลืองแล้วนะครับผมใกล้สีเหลืองแล้วนะครับ เสียงก็จะได้ยินชัดขึ้น ไมค์ก็จะประมาณนี้นะครับผมก็ลองไปเปรียบเทียบกันดูระหว่าง in line ตัวนี้เสียงจาก in line ตัวนี้กับเสียงจากหูฟังตรงนี้เนี่ยนะครับผมมันแตกต่างกันยังไงนะครับ แต่ว่าผมเท่าที่ลองใช้ดูนี่ก็ถือว่า very good เลยนะ เสียงโอเคมากๆเลย ส่วนในเรื่องของเสียงเพลงเนี่ย ผมขออธิบายเป็นคำพูดแล้วกันนะอ่ะเนี่ยผมเปิดเพลงฟังนะครับ โอ้เสียงใช้ได้เลยนะครับผมเสียงดีเลยนะครับ เสียงโอเคเลย คุณภาพเสียงใกล้เคียงกับ headphone มากๆ และด้วยที่มันเป็น in ear นะครับผมก็คือมันจะค่อนข้างยัดเข้าไปในรูหูนะครับผม เพราะฉะนั้นเสียงที่ได้เนี่ยจะจะค่อนข้างที่จะเต็มนะ เพราะว่ามันไม่มีอากาศผ่านเข้าเสียงมันไม่ออกไปไหนอะเสียงมันจะกังวานอยู่ในหู เหมาะกับการเล่นเกม แต่ว่าผมว่าน่าจะเหมาะกับการ ฟังเพลงดูหนังอะไรเงี้ยน่าจะเหมาะกว่านะ อันนี้ผมเสียงดีมากนะครับ เอาไปฟังเพลงไป work out อะไรเงี้ยโอเคเลยนะครับ ถ้าใครอยากจะแบบว่าทดลองทดสอบฟังเสียงเนี่ยช่วงนี้หน้าร้านมันไม่ได้มีให้ให้ไปทดลองทดสอบเสียงนะเพราะว่าช่วงนี้มันโควิด ก็สั่งมาลองเองเลยดีกว่า ไม่ได้แพงสั่งมาลองใช้เองเลยดีกว่านะครับผมแต่ผมบอกเลยว่าเสียงดีกว่ารุ่นก่อนหน้าที่ผ่านมาอีกโอเคแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันช่วงสุดท้ายเลยดีกว่านะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นการรีวิวนะครับ หูฟัง in ear ตัวที่ สาม ของเรานะครับสำหรับ EGA Type E ทรี นะครับ ใครที่กำลังมองหาหูฟังเอาไว้ไปเล่นเกม หรือว่าเอาไปใช้งานคุย small talk กับเพื่อนๆ กับญาติพี่น้องหรืออะไรอย่างเงี้ย ผมว่าตัวนี้โอเคเลยนะครับ เรื่องของคุณภาพเสียงถือว่าเยี่ยมมากนะครับผมถือว่าเยี่ยมมากในราคานี้นะ ใครที่สนใจสามารถ inbox เข้ามาที่เพจของเราได้นะครับผมสั่งซื้อโดยตรงเลยที่เพจของเรา แล้วก็สามารถหาซื้อได้ตามร้านขายสินค้าไอทีชั้นนำได้แล้วนะครับผมทั่วประเทศเลยนะครับใครยังไม่ได้กด Subscribe ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะ สวัสดีจ้า